มีใครเคยได้ยินคำว่าเสียงเพรียกจากข้างในบ้างไหมคะ ใครเคยฟังเสียงจากข้างในของตัวเองบ้าง เคยแบบสัมผัสหัวใจของตัวเอง แล้วก็ฟังเสียงจากข้างใน เคยทำแบบนั้นกันไหมคะ ล่าสุดนะ ได้ยินเสียงที่อยู่ข้างในของตัวเองค่ะ มันอาจจะเป็นคำที่คุณรอคอยที่จะฟังอยู่ก็ได้นะคะ เสียงจากข้างในเขาบอกว่า ประนีประนอมกับตัวเองหน่อย ใจดีกับตัวเองหน่อย ทะเลถลายไร้สาระบ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องจริงจังไปซะทุกเรื่อง จริงจังในตอนที่ต้องจริงจัง แค่นั้นก็พอ ผ่อนคลายในช่วงเวลาที่ต้องผ่อนคลาย และใจดีกับตัวเอง อย่าลืมบอกรักตัวเอง ชื่นชมตัวเองนะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ใจดีกับตัวเองหน่อย ประนีประนอมกับตัวเองบ้าง ไม่ต้องบีบบังคับตัวเองไปซะทุกเรื่องหรอก เรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องเครียดขนาดนั้น ที่สำคัญคือผ่อนคลายตัวเอง แล้วฟังเสียงจากข้างใน เสียงที่แท้จริงของคุณที่เขารอให้คุณฟังอยู่นะคะ แล้วคุณจะมีความสุข fulfill มากๆ